ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ทั้งผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็ จะเป็นการ มาเรียนรู้เรื่องของการหารนะคะ การหารเศษส่วนและจำนวนคละกันต่อนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนกันไปนะคะ ในถึงการหารเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ มาดูว่าถ้าเป็นเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะ เราจะทำวิธีการหาร เหมือนกันหรือว่าคล้ายคลึงกันยังไงนะคะ กับที่นักเรียนได้เรียนกันมาแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คุณครูขออนุญาตนะคะ การหารเศษส่วนนะคะ เทคนิคที่คุณครูได้เคยบอกไปที่นักเรียนได้เรียนกันอยู่ก็คือ ตัวหน้านะคะ ตัวหน้าเป็นตัวตั้ง คงเดิมนะคะ คงเดิม ส่วนเครื่องหมายหาร ให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ เสร็จแล้วก็ตัวข้างหลังนะคะ ตัวหารน่ะ เรากลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษใช่ไหมคะ แต่ในจำนวนคละเนี่ย เราขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรก เรายังไม่กลับก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องทำจำนวนคละเนี่ย ให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะทำจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อน แล้วถึงจะกลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษทีหลังนะคะ มาดูนะคะ มาดูตัวอย่างดีกว่านะคะ เอาเป็นว่า ทุกคนมีหนังสือใช่ไหมคะ ทุกคนมีหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ งั้นคุณครูขอยกตัวอย่างข้อนี้นะคะ ตัวอย่างข้อ เศษ ตัวอย่างก็คือ4หารด้วย 4หารด้วย 2เศษ1ส่วน4นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ตัวอย่าง คุณครู ตัวอย่างนะคะ คุณครูใช้โจทย์จากตรงนี้นะคะ ทำตรงนี้เลยนะคะ ตัวหน้าเหมือนเดิมนะคะ ตัวหน้าเหมือนเดิมก็คือ4เหมือนเดิมนะคะ เครื่องหมายยังไม่ต้องเปลี่ยนก่อนนะคะ ขั้นแรกเครื่องหมายยังไม่ต้องเปลี่ยนก่อน นะ เรามาทำ ทำจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนนักเรียนจำได้ไหมคะจำนวนคละเป็นเศษเกิน สำหรับคนที่ยังจำไม่ได้คุณครูขออนุญาตเขียนโดยละเอียดก่อนนะคะ ข้อนี้นะคะ ก็คือ2นะคะ ข้างบนนะคะใส่วงเล็บให้หน่อยนะคะ2คูณกับ4นะคะ ก็คือจำนวนเต็มคูณด้วยตัวส่วนนะคะ จำนวนเต็มคูณด้วยตัวส่วน บวกด้วยเศษก็คือ1นะคะ บวกด้วยเศษก็คือ1ขีดเส้นยาวนะคะ ส่วนคงเดิมก็คือ4นี่คือขั้นตอนของการทำ จำนวนคละเป็นเศษเกินนะคะ ตัว4ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะเครื่องหมายหารก็ยังเหมือนเดิมนะลูกเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม2คูณ4ได้8 8บวก1เป็น9นะคะ ก็เป็นเศษ9ส่วน4ได้แล้วนะคะ ทีนี้แหละ ทีนี้ถึงขั้นของการ เปลี่ยนนะคะ ตัวหน้าเหมือนเดิมนะคะ ตัวหน้าเหมือนเดิมก็คือ4เปลี่ยนนะคะ คุณครูจะใช้สีแดงนะคะ คุณครูจะใช้สีแดงเข้มนี่นะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ เสร็จแล้วก็คือ กลับนะคะ กลับ ส่วนกลับก็คือกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษนะคะ แบบนี้นะคะ นักเรียนสังเกตว่าข้างบนคือ9 9เอามาไว้ข้างล่างนะคะ กลายเป็นตัวส่วนนะคะ จากตัวล่างนะคะ ส่วนก็คือจะไปอยู่ข้างบนเป็นตัวเศษแทนนะคะ ทีนี้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูว่าการคูณใช่ไหมคะ การคูณเศษส่วนก็คือข้อนี้คุณครูขออนุญาตทำแบบฉบับเต็มก่อนนะคะ ก็คือคุณครูไม่ได้ย่ออะไรนะคะ ก็คือ4คูณกับ4นะคะ4คูณกับ4ส่วนก็คือ9นะคะ ที่จริงตรงนี้มันคือ1นะคะ แต่เขาไม่นิยมเขียนแล้วนะคะ เนี่ย4ตัวเนี้ยค่ะ มันมีส่วนเป็น1นะคะ เป็นอันว่ารู้กันแล้วนะคะ4 4 4คูณ4 4 4 16นะคะ ใครยังไม่แม่นแม่สูตรคูณนักเรียนเอาแม่สูตรคูณ มาทำด้วยนะมาเรียนด้วยนะคะ เวลาทำแบบฝึกหัดจะได้ไวนะคะ อ้าว ได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะคะ เศษ16ส่วน9เป็นเศษเกินนะคะ เป็นเศษเกิน เราต้องทำเศษเกินเป็นจำนวนคละหรือเป็นเศษส่วนอย่างต่ำต่อนะคะ ก็คือเอา9นะคะ ไปหาร16ตรงนี้ระลึกดูนะคะ9หาร16คุณครูขออนุญาตเปลี่ยนสีนะคะ9อะไรคะท่องแม่9ค่ะนักเรียน9 1 9 9 2อ้าว9 2 18มันเกินนะคะ เพราะฉะนั้นได้แค่1นะคะ9 1 9 10 11 12 13 14 15 16อ้าวเอาไปลบนะคะ เอา9ไปลบ16ก็เหลือ7นะคะ ส่วนเหมือนเดิมนะคะ ตัวส่วนก็คือ9นะคะ บางคนงงว่าส่วนคืออะไร ส่วนก็คือตัวเดิมนะคะ ลูกไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะคะ ส่วน ได้แล้วนะคะ1เศษ7ส่วน9เป็นจำนวนคละที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะเพราะว่าไม่มีตัวไหนมาหารได้แล้วนะคะ คุณครูขออนุญาตตอบ นี่นะคะนี่คือสัญลักษณ์ว่าคำตอบสุดท้ายแล้ว นะคะ พอได้ไหมคะพอได้ไหมลูก พอได้นะคะอ้าวทีนี้ถ้าจะลัด ขออีกข้อหนึ่งใช่ไหมคะอีกข้อหนึ่งก็แล้วกันนะคะอีกข้อหนึ่งนะคะ อีกข้อหนึ่งทีนี้คุณครูจะลัดให้มากกว่าเดิมนะคะเอาตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ เอาเป็นโจทย์อันไหนดีเอ่ย ตัวอย่างอีกหนึ่งข้อ เอาเป็น ข้อนี้ก็แล้วกันนะคะ โจทย์นี้ก็แล้วกัน ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งคุณครู ตัวอย่างนะคะ พิมพ์ว่าตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ ตัวอย่าง นะคะ ตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง นี้นะคะ สีดำดีกว่านะคะ ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งแบบนี้1นะคะโจทย์1เศษ2ส่วน5นะคะ1เศษ2ส่วน5หาร ทีนี้ข้อนี้ขอเป็น21นะคะ1เศษ2ส่วน5หารด้วย21สังเกตดูนะคะเมื่อกี้จำนวนคละอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะจำนวนเต็มอยู่ข้างหน้าทีนี้พอข้อนี้ คุณครูย้ายเป็น จำนวนคละอยู่ข้างหน้าจำนวนเต็มอยู่ข้างหลังนักเรียนสังเกตดูนะคะ คุณครูมาถึงขั้นตอนนี้เลยนะคะขั้นตอนนี้ก็คือทำจำนวนคละตรงนี้นะคะให้เป็นเศษเกิน ทำเลยคุณครูไม่เขียนแบบนี้แล้วนะคะ1คูณ5ได้5 5บวก2ได้7คุณครูรัดเลยนะคะ เป็น เศษ7ส่วน5นะคะ นี่นักเรียนทันไหมคะ เครื่องหมายหาร คุณครูเขียนเครื่องหมายหารไว้ก่อนนะคะ เครื่องหมายหารก่อนนะคะตรงตัวเดิมก่อนตรงนี้ให้อีกบรรทัดหนึ่งนะคะ ทีนี้พอมาบรรทัดที่2บรรทัดข้างล่างนะคะ ทีนี้คุณครูขอเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวก็แล้วกันนะคะ เศษ7ส่วน5เหมือนเดิมนะลูกนะคะเศษ7ส่วน5เหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณเมื่อเปลี่ยนปุ๊บ ตัวข้างหลังนะคะ ตัวข้างหลังเนี่ย ต้อง กลับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษใช่ไหมคะ ตรงนี้ส่วนมันคือ1นะคะ ตรงนี้ส่วนมันคือ1นะคะ21เนี่ย เมื่อเรากลับก็1จะอยู่ข้างบนนะคะ1ส่วน21นะคะ นี่นะคะ บางคนงงว่า1มาจากไหน จำนวนเต็มทุกจำนวนนะลูกจำไว้เลยนะคะจำนวนเต็มทุกจำนวนมีส่วนเป็น1เสมอนะคะ เพียงแต่เขาไม่นิยมเขียน เพราะว่ามันเป็นจำนวนเต็มแล้วนะคะ อ้าวทีนี้นะคะ ทีนี้ก็มาสังเกตข้างบนกับข้างล่าง ตัวไหนที่มันหารกันได้ มันตัดกันได้บ้างคะ ตัดทอนได้หารได้ มีไหม มีตัวนี้ไง ตัวนี้ไงนะคะ ตัวนี้ไง นี่7เนี่ยค่ะ แม่7ลูก7 1 7 7 3 21นะคะ อ้าว ส่วนตรงนี้หมดแล้วนะคะ มันก็จะเหลือ1คูณกับ1ข้างบนนะคะ ข้างบนเหลือ1คูณกับ1นะคะ ข้างล่างก็คือ5คูณกับ3นะคะ ข้างล่างก็เหลือ แค่นี้นะคะ1คูณ1ก็ได้1นะคะ5คูณ3 15นะคะ5คูณ3เป็น15เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย เศษ1ส่วน15เป็นคำตอบ ที่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ คุณครูให้ตัวอย่างไว้สองข้อนะคะสองข้อนี้นะคะ ทีนี้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ลองทำแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ ลองทำแบบฝึกหัด ที่หน้าไหนบ้างที่เป็นเรื่องของการหารนะคะ นักเรียนลองเปิดดูในหนังสือเรียนนะคะ ลองเปิดดูในหนังสือเรียนเลยนะคะ <coughs> รู้สึกว่า หน้าที่เป็นเรื่องของการหารจำนวนคละเนี่ย มันจะเริ่มที่หน้า แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้า39นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นหน้า39หน้า39กับหน้า40นะคะหน้า39และหน้า40นะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ลองทำดูนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดหน้า39แล้วก็40นะคะ อันนี้นะคะอันนี้คือครูตุ๊กนะคะ โอเคนะคะ ใครที่ สงสัยอะไรตรงไหนนะคะ สงสัยอะไรตรงไหนยังไงนะคะ สอบถามมาได้นะคะ สอบถามครูมาได้ คุณครูพร้อมที่จะ สอนแล้วก็แนะนำให้นักเรียนนะคะ โอเคนะคะ มีตรงไหนที่ไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนเปิดคลิปวนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เปิดวนดูอีกรอบหนึ่งตรงไหนที่ติดขัดยังไงนะคะและดูใหม่นะคะนักเรียนนะ ค่ะ สู้ๆนะคะทุกคนโอเคนะคะ คลิปนี้ก็ เจอกัน คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าเรื่องต่อไปนะคะ คอยติดตามนะจ๊ะจ้าสู้ๆค่ะ